Okey, yang keseterusnya adik kakak hak ni ni kita nak pergi tengok dengan uh, berkaitan dengan undang-undang ni belah dia.
Mhm.
Ha, tiga minit dengan pihak pendakwa raya negara.
Mhm.
Ha, tu dia. Hari ni ni kita nak sebar kepada adik kakak berkenaan dengan misal katanya harta pesaka di dalam rumah tangga kita ni nak setuju tak boleh.
Hmm.
Tak tahu kata nak selesai lagu mana.
Anak puluh orang, seorang nak lima rai, seorang nak empat rai.
Neh. Hmm.
Habis dah lah.
Neh.
Hak lain tak boleh. Anak buat selesai gua mana.
Nak selesai lagu mana? Dia ada cara dia nak selesai.
Hmm.
Lalu tu hari ni adik kakak pihak pendakwa raya ni akan mari beri maklumat penjelasan tentang nak menyelesaikan masalah hak kita tak boleh nak selesai uh, harta benda atau pesaka yang dibagi oleh tok nenek moyang kita. Lagu mana adik kakak, mari kita ikuti bersama.
Hmm.
ปัญหามรดกที่สร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวเป็นเรื่องที่ซับซ้อน และบ่อยครั้งพบหลายสาเหตุที่สร้างปัญหานี้ เช่นความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ย่ำแย่ ความขัดแย้งเรื่องการแบ่งทรัพย์สิน การขาดการวางแผน หรือแม้กระทั่งปัญหาภาระหนี้สิน
สำหรับกรณีที่ทายาทไม่สามารถตกลงกันได้ในเรื่องจัดการมรดกนะคะ ว่าจะแบ่งปันกันยังไงดีนะคะ ต่างมีความเห็นไม่ลงรอยกันนะคะ ก็กล่าวง่ายๆสั้นๆก็คือมีการแย่งมรดกกันนั่นเองนะคะ ก็สามารถเดินทางมาที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และบังคับคดีจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อทำการไกล่เกลี่ยได้นะคะ โดยเรียกคู่กรณีหรือว่าทายาททั้งหมดนะคะ มาคุยกันตกลงกันนะคะ ถ้าตกลงแบ่งกันได้ ทางสำนักงานอัยการก็จะทำสัญญาประนีประนอมในการแบ่งปันทรัพย์มรดกให้ทุกฝ่ายนะคะ ตามความยินยอมนะคะ ตามที่ตกลงกัน
การช่วยเหลือของสคช.ในการแก้ปัญหามรดกเพื่อทำการไกล่เกลี่ย โดยเรียกคู่กรณีหรือทายาททั้งหมดมาคุยกัน ตกลงกันเพื่อลดความขัดแย้ง และลดปริมาณคดีที่ต้องขึ้นสู่ศาล โดยการเข้ายื่นคำร้องเพื่อตรวจสอบข้อมูล ข้อเท็จจริง ตรวจเอกสารหลักฐานเพื่อประกอบการพิจารณานำไปสู่การไกล่เกลี่ย โดยจะมีเจ้าหน้าที่อัยการทำหน้าที่คนกลางหาแนวทางข้อตกลงร่วมกัน
แล้วสามารถนำสัญญาตัวนี้นะคะ ไปฟ้องร้องกันได้ภายหลังหากมีข้อพิพาทเกิดขึ้นค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องให้ทายาททุกคนนะคะ เข้ามาเจรจาด้วยนะคะ เราจะมีหนังสือไปแจ้งให้กับทายาททราบนะคะ ว่ามีผู้ต้องการเจรจากับท่านเรื่องการแบ่งปันทรัพย์มรดกนะคะ ถ้าเขายินดีที่จะมาเจรจานะคะ เราก็จะดำเนินการเจรจาให้นะคะ
หากการไกล่เกลี่ยประสบผลสำเร็จและตกลงกันได้ เจ้าหน้าที่จะทำการบันทึกข้อตกลง รายละเอียดการเจรจา ให้คู่กรณีทุกคนลงชื่อรับรอง ซึ่งบันทึกข้อตกลงนี้มีผลผูกพันทางกฎหมาย ช่วยให้ปัญหายุติลง โดยไม่ต้องบังคับคดีขึ้นสู่ศาล แต่หากไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ คู่กรณีไม่สามารถตกลงกันได้ เจ้าหน้าที่อัยการจะให้คำแนะนำในการดำเนินคดีทางศาลต่อไป
แต่ว่าถ้าตัวทายาทคนใดคนหนึ่งเนี่ยเขาไม่มานะคะ หรือมาแล้วไม่เจรจานะคะ ของสำนักงานอัยการก็จะทำการยุติเรื่องไปนะคะ ให้ไปใช้สิทธิ์ทางศาลกันต่อไปค่ะ